สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ลุงเท็นบ่ได้เก่งแต่เฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย เก่งไปหมดจ้ะ ต้มยังนี่ลุง ไว้ต้มกบไข่เมื่อคืน นางกำลังล้างจานพี่น้องเอ้ย ลงควันพร้อมมาลุงเลยเนี่ย ไล่ยุงบ่ ลุงล้างจาน แล้วเฮาก็ จี่กระดาม กด ป๊าดโถ ลุงล้างจานให้ลูกให้หลานกินมาเนี่ย สบายดีพี่น้อง หาดีขนาดไหนเท่ากับลุงเท็นคะ เนาะ หุงข้าวล้างจาน ทำกับข้าว หุงข้าวแล้วเพิ่นก็มาล้างจานลุง ลุงทำได้ทุกอย่าง ย่างกระดามบุ ที่ได้แต่อันนี้มันมีนะลุงด้วย ข่อยก็เดือนนึง เดี๋ยวต้องล้างอันนี้ ล้างเหล็กนั่นด้วยนะ เหล็กนะ เอาแป๊บซี่ไปใส่ว่า ใส่นมเท่านั้นไหม เอ๊ะ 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 นม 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 คนบ่กินหัวนะกบเนาะ มันไม่กินหัวกันเหรอ ไปกินข้าวพุ้น โอ้ย ฮ้องมากินข้าวไปสิแล่นมาหาเจ้าของสัวค่ะ ฮ้องมากินข้าวไปแล่นมาหาข่อย น้ำเบาเสียงเลยเนาะ
แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว
คนไหนดื้อคนนั้นน่ะโดน
แดดออกไม่ร้อนอย่างนี้แหละดีแล้ว
ให้ประดำไป ล่างให้กินหนูมากินได้ไหมเขาก็ได้
คนติดจับแล้ว ติดจับแล้วทีนี้ กินแล้วเนี่ย
คือไปย่างปูต่ออีกบ้านเนี่ย ตัดผ้ามหากระดามเฮาพี่น้องจ้าเนาะ กระดามกระดาม อันนี้ไม่เกี่ยวนะจ๊ะ ของเคยล่า ของพ่อน้องเท็นยังอยู่ทางผู้เดี๋ยว อันนี้ที่เขาได้มื้อเช้าพี่น้องจ้าเนาะ จะเอาตัวใหญ่ๆมันย่าง ตัวน้อยๆเนี่ยจะดอง ส่วนคุณลุงก็ล้างต่อไปจ้ะ ล้างไปลุง มีหน้าที่ล้างล้างไปโหลด ส่วนค่อยก็ เดี๋ยว ย่างอีปูก่อนเด้อ จีกระปูน่ะนี่มัน สิมันนะ
เริ่มมันหรือยัง
มาแล้ว ย่างกระปูพี่น้องกับบ้านนี่ลุงเฮาอาจารย์ว่า เดี๋ยวลุงสิได้ตำบักพริกได้บัดเฮ้ย บักพริกหาเบิดอีกอะ เอามาเด็ดเลยข่อยสิ กลัวให้
เอาไปไหน พริกนี่นะ
บ่บักพริกหาว
ไหนนี่บอก
หมดแล้วเลย จะเรียกมาลุงเอาตรงงาน บ่ได้ล้างจานบาดนี้พี่น้องเอ้ยสิให้ตำพริกอีก พริกแห้งกระเบิด กำลังงามเลยใช่ไหมลุงเหลืองหอยๆเนาะ คันเนื้อย่างกระปูน่ะไผ่มันสิดำไว้นะ มันลง
มันลงน้ำมันลง มันก็เลยครับจับมาแล้วก็พลิกเลย ก็หนีบให้แน่นแล้วก็
นี่ไม่ใช่มันสุกแล้วบ่เนี่ย
สุกแล้ว
เดี๋ยวมันจะแสบแท้พี่น้องนี่ให้พี่น้องเบิ่ง เอาเกลือโรย เอาเกลือโรยออกแล้วก็จ้ำจ้ำ นะคะ นี่ กระปูเหลืองหอยๆพี่น้องเอ้ย เวลาเราย่างปูเนาะไฟมันสิดับไวเพราะว่า น้ำปูน่ะหยดลงไปใส่ถ่านเนาะถ่านก็สิดับ พี่น้องจ๋า ครัวบ้านๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวให้พ่อน้องเท็นเด็ดพริกขัวพริกพริกพริกกระเบิดนี่ ถึงทางต่อนะ ระเวกระดาม กำลังจะเด็ดพริกใช่ไหม พริกแห้งก็หมด เฮ้ยงานเข้าแล้วพ่อน้องเท็น จี่กะปูตำป่น พี่น้องจ้า มื้อนี้เฮาก็สิลาเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี